เสน สินรินทร์ สเตชัน สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีใน ช่วงวันหยุดวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ก่อนออกไปโคกหนองนา ก็มาทักทายพูดคุยกับพี่น้องเรา นิดหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ไปเจาะบาดาลด้วยนะฮะ ก็ได้ ขออนุญาตนะครับทาง สำนักงานกรมทรัพยากรละ ก็ อัปเดตเรื่องราวนะวันนี้ก็อัปเดตนะครับอัปเดต เกี่ยวกับเรื่อง เงิน ก้อนสุดท้ายนิดหนึ่งนะฮะ หลายท่านก็คงเคยเข้าไปฟังนะคุณแม่บ่าวต้นนะอาจจะ ได้แจ้งข่าวไปแล้วนะครับในเรื่องของเงิน เงิน YouTube นะฮะซึ่งเป็น เงินก้อนก้อนสุดท้ายนะครับเป็นเงินก้อนสุดท้าย ซึ่ง ตรงนี้เองนะฮะ ก็เพื่อที่จะบอกให้พี่น้องนะครับได้ รับทราบนะครับ รับทราบ เพราะว่า ก็เราติดตามตั้งแต่ในช่วงของ บ่าวต้นนะครับ หลังจากที่ได้ ถึงแก่กรรมลงไป นะ แล้วก็ เงินที่ค้างอยู่ในบัญชี นะจะเป็นอย่างไรนะ ก็ก็เป็นเงินก้อนก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่าเยอะนะ ก็เยอะพอที่จะ ได้ให้คุณแม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะถือว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายก็ได้แจ้งเพื่อที่จะ เราได้มีความ คือสบายใจเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะหลังจากที่บ่าวต้นเสียนะครับก็ เงินก้อนนี้นะครับก็ได้โอนเข้ามาทาง บัญชีแม่นะครับผมไปเปลี่ยนหลังบ้านก็คือเปลี่ยน เอเซน เป็นชื่อของของแม่นะของแม่บ่าวต้นนะครับแล้วก็ โอนไปที่บัญชีแม่เลย นะ ก็จะไม่ต้องยุ่งยากนะว่าถ้าเป็นชื่อเดิมก็คงจะ ไปที่ธนาคารไปทำเรื่องอะไรต่างๆก็เลย ตอนนั้นนะครับหลังจากวันที่ บ่าวต้นเสียยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่ ประมาณ ยี่สิบห้านะก็เลยเปลี่ยนเส้นทางนะ เปลี่ยนเส้นทางเข้ามาที่บัญชีของแม่เลยนะ ก็ ถือว่าได้แจ้งข่าวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็มันจะมี จะมีอยู่สองช่วงนะช่วงแรกเนี่ยผมเปลี่ยนไปปุ๊บ อ่า มัน มันหักภาษีนะมันจะหักภาษี อ่า น่าจะรถมาแล้วนะ รถเจาะบาดาล อ่าจะหักภาษีไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ อ่า ก็คือยังไม่ได้ยื่นภาษีให้แม่นะ พอพอยื่นตามหลังเงินก็โอนมารอบที่สองอ่ะ ก็ถือว่าเราได้ร่วม แสดงแสดงความยินดีแล้วก็อนุโมทนาบุญนะกับเงินก้อนสุดท้ายตอนนี้ก็ถึงมือแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้แจ้งข่าวคราวนะให้รับทราบเพราะว่าพี่น้องบางท่านก็ติดตามอยู่ตั้งแต่ในช่วงแรกแล้วก็ยัง ตามที่เคยบอกนะครับว่าเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทางมาที่แม่ผมก็เลย ได้แจ้งข่าวให้กับพี่น้องได้ได้รับทราบข่าวกันนะ เราก็พลอยยินดีไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเงินก้อนหนึ่งหลัก หลักก็ประมาณ สี่กว่ากว่าอ่ะสี่หมื่นกว่าเนาะก็ถือว่า ตัวนี้ก็พอเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้กับทางคุณแม่นะ ก็อัปเดตเมื่อวันก่อนเนี่ยไป ไปร่วมนะครับไปร่วมงานร่วมงาน ร่วมงาน เรียกว่าทำบุญทำบุญร้านนะร้านของ บ่าวต้นที่เขาเคยฝัน คือคือเคยฝันไม่ถึงว่า เคยคิด ตามฝันว่าเออเขาจะมีร้านขายของชำเอาไว้ให้แม่ขายของนะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเพิงเล็กๆเป็นเพิงสังกะสีเป็นเพิงที่ บังด้วยสังกะสีเขาก็จะมานอนที่นี่นะครับแล้วก็แม่ก็ดูแลในร้านก็จะเห็นว่าเขาจะไปเที่ยวไปเที่ยวมาก็ซื้อ ในตัวเมืองนะซึ่งจาก ระยะบ้านเขาก็ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสักสิบสาม สิบสอง สิบสามกิโล นะเวลาช่วงไปนั่งกินกาแฟหรือนั่งไลฟ์สดอะไรที่ร้านกาแฟเนี่ย แล้วก็ไปซื้อของนะ แล้วก็หลังจากนั้นมานะครับก็คือคุณแม่เนี่ยได้ มีการปรับปรุงร้าน ก็เป็นร้านมาตรฐานนะครับที่ไปเมื่อวันก่อนก็ไปร่วมแสดงความยินดี คือร่วมทำบุญนะทำบุญเปิดเปิดร้าน ก็จะมีป้ายนะป้ายป้ายชื่อนะป้ายชื่อก็เป็นอนุสรณ์ ให้กับทางบ่าวต้นด้วยนะครับ ส่วนป้ายชื่อ นะเดี๋ยวเห็นบอกแม่บอกว่าป้ายชื่อเนี่ยวันประมาณวันวันทำบุญร้อยวัน ทำบุญร้อยวันก็จะเอาป้ายมาตรฐานเข้ามาอาจจะเป็นไม้หรือเป็นอะไรเนี่ยต้องต้องติดตามดูนะ สำหรับร้านเนี่ยผมก็ดูกว้างอยู่นะแปด แปดคูณสี่หรือประมาณนั้นนะ นะครับร้านกว้างอยู่นะครับก็มาตรฐานอยู่ ก็เห็นว่าค่าใช้จ่ายก็ประมาณสักแสนกว่าๆแสนต้นๆนะไปถามพ่อนะครับแสนสามแสนสี่นะก็คือทำเอง แล้วก็วันทำบุญขึ้นร้อยวันทำบุญร้อยวันนะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็คงได้ไปอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับพี่น้องยูทูบเบอร์ท่านไหนที่ มีภารกิจนะครับว่างเว้นนะก็คือสามารถที่จะไป ร่วมทำบุญร้อยวันให้กับทางบ่าวต้นได้นะครับ ก็ไปไปดูร้านด้วยนะแล้วก็หนึ่งก็คือน้องหมานะ น้องหมาบ่าวต้นตอนนี้เห็นได้ข่าวว่ามีหลายท่านเนี่ย ก็จองเอาไว้แล้วนะครับ หลายท่านก็จองเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว ทีมงานก็มาพอดี หลายท่านก็ ก็จองไว้นะฮะหมาก็มีแต่ตัวน่ารักน่ารักเลยนะฮะ อันนี้ก็ เห็นว่ามีจองปลาซอจองไว้ด้วยนะครับปลาซอก็จองไว้นะครับ ตัวน่ารักผมวันไปวันก่อนไปก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับว่า ลูกหมาเนี่ยโตขนาดไหนนะด้วยภารกิจนะที่ พอร่วมทำบุญปุ๊บลูกหมาน่าจะอยู่อีกอีกอีกหลังหนึ่งนะก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะครับก็กลับกลับมาก่อน แต่ก็คงได้เข้าไปประมาณช่วงงานงานร้อยวันนะ งานร้อยวัน อ่านี่รถบาดาลน่าจะมาแล้ว ครับ ก็น่าจะประมาณช่วง ร้อยวันนะฮะ
มีคนสีเหลือง ដាក់សដាក់ស
อ่ะโยโยซองเลย
ដាក់
อ๋อนี่คุณแม่ก็ไปร่วมด้วยนะ ก็เดี๋ยวค่อย ทักทายเจอกันนะฮะตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปเตรียมภารกิจก่อนนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเจอกันในช่วงโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะ ทุกท่านก็ขอให้ภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับนะครับสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น